I'm working on a college application and it says I gotta tell them about myself.
More like sell yourself. It's the worst.
You got any advice?
Well, take me. Hi, I'm Peter Parker.
การกลับมาอีกครั้งของ Marvel Spider-Man 2 หลังจากที่ภาคแรกได้เปิดตัวและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากตั้งแต่ปี 2018 และตอกย้ำความสำเร็จกันอีกรอบ โดยการปล่อยภาคขยายจักรวาล Spider-Man อย่างภาค Miles Morales ออกมาในปี 2020 ซึ่งก็ได้รับคำวิจารณ์ที่ดีอย่างล้นหลาม โดยใน Marvel Spider-Man 2 นี้ เพื่อนๆ จะยังคงได้รับบทเป็น Spider-Man ทั้งสองคน สลับเนื้อเรื่องตามเหตุการณ์กันไป ซึ่งตัวเกมก็ยังคงซีนเปิดตัวของสไปดี้ทั้งคู่ ได้อย่างสนุกและน่าติดตามเหมือนเดิม เป็นเสน่ห์ของซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง
I'm here!
Good morning, class. We have a new teacher joining us today.
Hi. My name's Pete, Mr. Parker. And we are all very lucky today because this is physics class and physics is awesome. <coughs> Ever wonder how some insects and birds, reptiles can just run right across a pond? Two words: surface tension.
Bathroom?
Okay. Now, surface tension is all about cohesion. Okay? Now, in equation form, surface tension, gamma, can be calculated as the force exerted parallel to the surface of a liquid. Force acts. Can anybody...
I need your help.
โดยหลังจากที่ทั้งสองได้detect ว่ามาโก AKA Sandman ได้ออกมาสร้างความวุ่นวายใจกลางเมือง ตัวสไปดี้ทั้งสองก็ต้องคิดวางแผนและร่วมมือกันปราบแซนแมนก่อนเหตุการณ์จะบานปลาย
Marko, why today? I'm so getting fired.
Principal Evans already hates me for being late this morning.
Bro, I told you to be on time.
It's fine. So we'll be back before we know it.
และในท้ายที่สุด ตัวมาโก้ก็จะได้บอกกับพวกเราว่า ตัวเขาไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ แต่เป็นพวกเรามากกว่า ที่จะต้องการความช่วยเหลือ เพราะได้มีใครบางคนกำลังออกตามล่าสไปเดอร์แมนทั้งคู่อยู่
Come for us.
I asked for an equal. And this is what you find.
โดยเนื้อเรื่องต่อจากนี้จะเป็นยังไง ทั้งตัวละครหน้าใหม่ และตัวละครหน้าเก่า คงจะยกทัพมาผูกโยงเรื่องราวของแผนการล่าครั้งใหม่ ของตัวร้ายที่สไปดี้ทั้งสอง ไม่เคยพบเจอมาก่อน ก็ไว้ติดตามต่อได้ใน Marvel Spider-Man 2
Light the fires. The great hunt begins.
หากพูดถึงด้านตัวเกม ในช่วงแรก เราก็จะได้ทำการทดลองระบบ ทบทวนความจำ ปุ่มการเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เพื่อนๆ หรือผมเองอาจจะไม่ได้เล่นนาน ซึ่งตัวเกมก็ทำออกมาได้อย่างดี การออกแบบท่าทางการต่อสู้ และแอนิเมชันที่ลื่นไหล การต่อคอมโบท่าต่างๆ ก็ทำได้สนุก และมีท่วงท่าที่สวยงามมากๆ นอกจากนั้นในภาคนี้เราจะยังได้เล่นบนแผนที่ที่กว้างใหญ่และมีรายละเอียดที่มากกว่าเดิม ใครเป็นคอ Open World น่าจะติดงอมแงมและใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าแน่นอน ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ก็จะเป็นเพียงแค่ First Look หลังจากที่ผมได้ลองเล่นไปประมาณ 10 ชั่วโมง ก็ค่อนข้างประทับใจในหลาย ๆ ส่วน แต่ถึงแม้ Marvel Spider-Man จะไม่ใช่เกมแนวที่ผมเล่นบ่อย แบบแนวเตะต่อยจำท่วงท่าต่อคอมโบ ซึ่งก็มีอยู่หลากหลายมาก ๆ มันจึงทำให้ผมค่อนข้างชะงักอยู่ในหลาย ๆ ครั้ง แต่ใจลึก ๆ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า Marvel Spider-Man 2 เขาให้ของดีมาจริง ๆ แหละครับ สำหรับใครที่สนใจก็อยากจะป้ายยาจริง ๆ นะครับว่านี่อาจจะเป็นเกมในดวงใจของคุณอีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ แค่โหนใยไปตามที่ต่างๆ อย่างเมืองควีนส์เซ็นทรัลพาร์ค นิวยอร์ก และสถานที่อื่นๆ นอกจากนั้น ก็เพลิดเพลินและกินเวลาเป็นชั่วโมงได้แล้ว Marvel Spider-Man 2 วางจำหน่ายแล้ววันนี้บน PS5 และเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Sounded stressed earlier. You doing okay?
Yeah, there's just a lot going on, and I'm hungry, and the vending machine only has those plain low sodium table crackers.
Oh man, that sucks.
Yeah, I'll manage. Hey, so I'm finally doing that app upgrade I've been talking about, with a little help from my friends. <laughs>